สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการทันเรื่องทองกับ GCAP รายการที่จะมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารด้านการลงทุนเกี่ยวกับทองคำ ไม่พลาดทุกโอกาสทองมองขาดทุกโอกาสการลงทุน สรุปข่าวแล้วก็ราคาทองคำวันที่ผ่านมานะครับ วันศุกร์ที่ผ่านมานะฮะ ดัชนีดาวโจนส์นะครับก็มีการ ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับก็ขานรับในกลุ่มของ บริษัท เทคโนโลยีนะฮะแล้วก็หุ้นในกลุ่มของบริษัท Apple นะครับแล้วก็ Microsoft นะฮะก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้น ถึง 1% นะฮะท่ามกลาง ความคาดหวังของนักลงทุนนะฮะที่อยากเห็นผลประกอบการ ของบริษัทที่สดใสนะครับในช่วงที่ มีการระบาดของโรคโควิด -19 นะครับ นอกจากนี้นะฮะ ราคาทองคำนะฮะก็ ยังคงได้รับแรงกดดันนะครับจากการเทขายทำกำไรนะฮะที่ผ่านมานะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้นะฮะราคาก็ได้มีการปรับตัว เพิ่มขึ้นต่อเนื่องถึง 4 สัปดาห์ด้วยกันนะครับ ขณะที่การปรับฐาน ทองคำนะฮะก็ยังคงเป็นการปรับฐานทางเทคนิคด้วยนะฮะ แล้วก็การซื้อขายที่ลดลงนะฮะในตลาดพันธบัตรนะฮะได้ลดความต้องการซื้อทองคำนะฮะในฐานะสินทรัพย์ที่ปลอดภัยนะครับ นอกจากนี้นะฮะนักลงทุนยังคง เทขายทองคำนะครับซึ่ง เป็นแหล่งสินทรัพย์ที่ปลอดภัยนะครับเพื่อเข้าเก็งกำไรตลาดหุ้นนะครับหลังจากที่ตลาดหุ้นดาวโจนส์ก็มีการดีดตัวขึ้นนะครับ ขานรับข่าวที่ว่า รัฐบางแห่งในสหรัฐนะฮะเตรียม ผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวน์นะครับหลังจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิดนั้นเริ่มชะลอตัวลงนะครับ อันนี้ก็เป็นปัจจัยหนึ่งนะฮะที่ทำให้ราคาทองคำเมื่อวันศุกร์นั้น มีแรงขายทำกำไรออกมานะครับ นะก็ในช่วงท้ายตลาดนะครับราคาก็สามารถที่จะกลับไปยืนในแดนบวกได้อีกครั้งหนึ่ง นะครับนะด้วย ปัจจัยทางเทคนิคแล้วก็ปัจจัยพื้นฐานเนี่ยนะฮะก็ยังสามารถที่จะ หนุนให้ราคาทองคำนั้นยังทรงตัวอยู่ในระดับสูงต่อไปได้นะครับ ในเบื้องต้นนะฮะหากเราดูจากปัจจัยทางเทคนิคแล้วเนี่ย นะครับ ราคาก็ยังไม่หลุดระดับ 1,700 เหรียญลงมานะครับซึ่งตรงนี้ก็ถือว่า แรงซื้อเนี่ยค่อนข้างจะยัง แข็งแรงอยู่นะครับดังนั้นเนี่ย นักลงทุนยังสามารถที่จะเก็งกำไรในทิศทางขาขึ้นได้อยู่นะครับในกรณีถ้ายังไม่หลุดระดับ 1,700 เหรียญลงมาแล้วนะฮะนักลงทุนยังสามารถที่จะเก็งกำไรในทิศทางขาขึ้นต่อไปได้นะครับ ในเบื้องต้นนะฮะเราก็มองว่าแนวต้านของ ระดับ ราคาทองคำนะฮะจะอยู่แถวๆที่บริเวณ 1,733 เหรียญแล้วก็ 1,738 เหรียญตามลำดับนะครับอันนี้จะเป็นกรอบแนวต้านนะฮะในช่วงต้นสัปดาห์นี้นะครับนะแล้วก็แนวรับเนี่ยเรายังคงมองแถวๆที่บริเวณ 1,718 เหรียญแล้วก็ 1,713 เหรียญตามลำดับนะฮะก็ หากราคามีการอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมานักลงทุนยังสามารถที่จะเข้าซื้อ เก็งกำไรตามกรอบแนวรับที่ให้ไว้ได้นะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของทองคำ 96.5 นะครับ ทองคำ 96.5 นั้นนะฮะในภาพรวมแล้วเนี่ย นะฮะ ราคามีการย่อตัวลงมาเล็กน้อยนะครับนะฮะแต่ว่ายังสามารถที่จะเคลื่อนตัว อยู่เหนือระดับเส้นค่าเฉลี่ยระยะกลางได้อยู่นะครับนะแม้ว่าระยะสั้นเนี่ยจะหลุดลงมาแล้วนะฮะแต่ว่ายัง ไม่หลุด เส้นค่าเฉลี่ยระยะกลางนะครับซึ่งก็ยังมีมุมมองที่ยังค่อนข้างจะยังเป็นบวกอยู่นะครับนะแม้ว่า RSI จะต่ำกว่าระดับ 50 ลงมาเล็กน้อยก็ตามนะครับเส้นค่าเฉลี่ยของ MACD เนี่ยก็ ตัดกันลงมานะฮะแต่ยังไม่หลุดระดับเส้น zero line นะครับก็ยังมีมุมมองที่ยังน่าจะเป็นในลักษณะที่เป็น sideway นะฮะนะก็และภาพรวมใหญ่เนี่ยก็ยังมองขึ้นได้อยู่นะครับนะดังนั้น มุมมองนะครับนะทองคำ 96.5 เนี่ย ก็จะมีกรอบแนวรับอยู่แถวๆที่บริเวณ 26,350 บาทนะครับแล้วก็แนวรับถัดไปก็อยู่แถวๆที่บริเวณ 26,270 บาทนะครับซึ่งกรอบนี้นะฮะนักลงทุนยังสามารถที่จะเสี่ยงเข้าซื้อได้นะครับโดยมีจุด stop loss นะฮะหากหลุดระดับราคาหากราคาหลุดระดับ 26,200 บาทลงไปแล้วเนี่ยนะครับเนี่ยอันนี้ต้องชะลอนะฮะต้องชะลอการเข้าซื้อออกไปนะครับในส่วนของแนวต้านเนี่ยก็จะอยู่แถวๆที่บริเวณ 26,580 บาทแล้วก็แนวต้านถัดไปก็อยู่ 26,650 บาทนะครับแต่หากราคาติดตัวขึ้นและยังไม่ผ่าน แนวต้านดังกล่าวนะนักลงทุนก็สามารถที่จะปิดสถานะทำกำไรออกมาก่อนนะครับ นะเดี๋ยวจะมีความคืบหน้าอย่างไรเนี่ยนะฮะ ไว้วันรุ่งขึ้นเราค่อยมาติดตามทิศทางแล้วก็แนวโน้มราคาทองคำกันต่อไปนะครับสำหรับนักลงทุนท่านใดนะครับที่สนใจจะเปิดทำการซื้อขายกับทางบริษัท GCAP นะครับก็สามารถติดต่อได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับ นะก็ ฝากนะฮะนักลงทุนนะครับ นะก็เก็งกำไร ไปในทิศทางที่ให้ไว้นะครับเดี๋ยวจะมีความคืบหน้าอย่างไรนะฮะเรามาติดตาม ทิศทางแล้วก็แนวโน้มราคาทองคำกันต่อไปในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ